สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำชุดขับเคลื่อนหน้าต่างอัตโนมัตินะครับ ก็เอาไว้ใช้สำหรับหน้าต่างบานเปิดหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ ยิ่งเป็นหน้าต่างที่อยู่ในตำแหน่งสูงๆแล้วคนปิดเปิดลำบากก็จะใช้ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์มากนะครับ นะในชุดก็จะมีชุดขับเคลื่อนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีรีโมทมาให้หนึ่งตัวนะครับในหนึ่งชุดนะครับนะรุ่นนี้มันจะเป็นรุ่น BKS-02A นะครับนะ รุ่นนี้เขาจะ รองรับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็จะมี ปลั๊กไฟสามขาแบบนี้มาให้นะครับ ก็เป็นปลั๊กแบบมี ground นะครับก็พอเราเสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บเครื่องนี้จะพร้อมทำงานแล้วนะครับนะครับ เราเสียบปลั๊กเข้าไปเนี่ยเครื่องพร้อมจะทำงานเลยนะครับนะ ที่ตัวเครื่องนะตัวเครื่องตัวนี้มันจะยาวทั้งหมดห้าสิบแปดเซนนะครับนะที่ตัวเครื่องจะมีสวิตช์ไว้สำหรับ test มาให้นะครับ test การปิดเปิดหน้าต่าง แล้วก็เอาไว้สำหรับจูนรีโมทนะครับ การ test ก็เรากดที่สวิตช์ตัวนี้หนึ่งครั้งนะครับ จะเห็นว่าโซ่มันจะเคลื่อนตัวไปข้างหน้า ก็คือสั่งหน้าต่างเปิดกดอีกหนึ่งครั้งมันจะหยุดนะครับนะแล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งมันก็จะเคลื่อน ตัวถอยหลังกลับมานะครับนะก็เป็นการปิดหน้าต่างนะครับนะอันนี้เอาไว้สำหรับ test นะครับนะ อันนี้ใน ตัวรีโมทนะครับก็จะมีปุ่มอยู่สามปุ่มนะครับ ปุ่มสั่งเปิด ปุ่มสั่งหยุดนะครับ ปุ่มสั่งปิดหน้าต่างนะครับนะก็จะมีปุ่มมาให้ทั้งหมดสามปุ่มนะครับนะพร้อมตัว เก็บรีโมทนะฮะ ก็มีแถมมาให้เรียบร้อยนะครับนะ ในการจูนรีโมทนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ เราใช้วิธีการ กดปุ่ม สวิตช์ที่ตัว ขับเคลื่อนค้างไว้สามวินะครับ แล้วก็กด ปุ่มที่ตัวรีโมทนะครับ อันนี้ผมจะลองดูนะครับ ครับ อันนี้ผมจูนเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยปกติแล้วในหนึ่งชุดเนี่ยทางโรงงานเขาจะจูนมาให้แล้วนะครับนะแต่อันนี้ผมทำการล้างข้อมูลเก่าออกนะ ก็เลยต้องมาจูนใหม่นะครับ คราวนี้ทั้งสามตัวนี้ลูกค้ามีเงื่อนไขว่าใช้รีโมทหนึ่งตัวต้องเปิดเปิดได้ทั้งสามชุดเลยนะครับ แล้วก็ปิดได้ทั้งสามชุดนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการจูนรีโมทร่วมกันทั้งหมดเลยนะครับนะให้ใช้ร่วมกันได้ทั้งหมดนะครับนะอันนี้เราได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ แล้วก็จะจูนตัวที่สองต่อไปนะครับ ก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ กดสวิตช์ที่ตัวขับเคลื่อนค้างไว้สามวินะครับ แล้วก็กด ที่ตัวรีโมทตัวลูกศรขึ้นเนี่ยนะครับนะ ครับ อันนี้ เราก็เพิ่มรีโมทไปอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ สามารถกดหยุดกลางคันได้นะครับ กดเปิดไปแล้วกดปิดได้เลยนะครับนะไม่ต้องไปกดหยุดก่อนนะครับ ครับอันนี้ก็เราเพิ่มรีโมทเข้าไปในชุดนี้สองตัวแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็กด สวิตช์ที่ตัวขับเคลื่อนค้างไว้ สามวิ ครับอันนี้ก็คือเพิ่มรีโมทมาอีกตัวแล้วนะครับ นะฮะครับสั่งหยุดครับ สั่งถอยหลัง ครับ สั่งเปิด ครับสั่งเปิด สั่งปิด ครับสั่งหยุดนะครับ สั่งปิดอีกครั้ง ครับ อันนี้จะเห็นว่าในหนึ่งในหนึ่งชุดขับเคลื่อนเนี่ยเราใช้รีโมทร่วมกันได้ทั้งสามตัวเลยนะครับครับ ก็สั่งเปิดที่ตัวนี้ สั่งเปิดที่ตัวนี้มาสั่งปิดที่ตัวนี้ก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับ สั่งเปิดที่รีโมทตัวนี้นะครับไปสั่งปิดที่รีโมทตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนะแต่ในความเป็นจริงแล้วก็คงใช้รีโมทแค่ตัวเดียวนะครับที่เหลือก็คงจะเก็บไว้เป็น spare นะครับนะครับวันนี้เดี๋ยวที่เหลือผมจะทำการจูนอีกสองตัวให้ทำงานลักษณะเดียวกันโดยใช้รีโมทชุดเดียวกันนี้นะครับนะเพื่อที่จะ เวลาลูกค้าใช้ก็ไม่ต้องใช้รีโมทหลายตัวนะครับก็จะทำให้สะดวกในการใช้งานนะครับนะก็เรามีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการเปิดหน้าต่างพร้อมกันปิดหน้าต่างพร้อมกันอยู่แล้วนะครับ